ให้ลึกลงไปถึงตาย ก็ยังพยายามจะซึมซับมันต่อไป ยังพยายามจะหล่อเลี้ยงความเสียใจ ให้เจ็บขึ้นกว่านี้เรื่อยไป เมื่อรักฉันต้องมืดมนเจ็บช้ำก็เพราะบางคนชีวิตจะต้องทนอยู่กับความเสียใจ จะซ้ำให้มันร้องไห้อยากรู้ว่าบาดแผลมันจะเจ็บแค่ไหน ยินดีให้ความรักมันตายยินดีให้ชีวิตต้องพังทลายจะปล่อยให้มันเจ็บช้ำจะปล่อยให้มันตอกย้ำให้น้ำตามันไหลอยู่ตลอดเวลาชีวิตจะไม่มีหวังจะขอลองดูสักครั้งที่สุดมันจะทุกข์ทนมาสักเท่าไหร่จะอยู่กับความเสียใจ ให้ลึกลงไปถึงตาย รักฉันต้องมืดมนเจ็บช้ำก็เพราะบางคนชีวิตเธอต้องทนอยู่กับความเสียใจ จะซ้ำให้มันร้องไห้อยากรู้ว่าบาดแผลมันจะเจ็บแค่ไหน มันตายยินดีให้ชีวิตต้องพังทลายจะปล่อยให้มันเจ็บช้ำจะปล่อยให้มันตอกย้ำให้น้ำตามันไหลอยู่ตลอดเวลา ชีวิตจะไม่มีหวังจะขอลองดูสักครั้งที่สุดมันจะทุกข์ทนมาสักเท่าไหร่จะอยู่กับความเสียใจ แค่นี้ฉันยังไม่ตาย
สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ ในคลิปนี้เจมส์ขอนำเสนอวิธีการเล่นเพลงเสพติดความเจ็บปวดนะครับของวง The Yers นะครับผมเป็นวงอินดี้เลยทีเดียวเชียวนะครับ เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ E flat minor นะครับผมมาเริ่มสอนเลยแล้วกันนะครับ ในท่อนโซโล่ท่อนกลางนะครับ จะเล่นในสายที่ 2 ช่องที่ 9 นะครับ จะดีดอย่างนี้นะครับ สายที่ 2 ช่องที่ 9 ช่องที่ 11 และช่องที่ 14 นะครับผม แล้วก็สายที่3ช่องที่15แล้วก็สายที่3ช่องที่13แล้วก็กลับมาที่สายที่2ช่องที่14นะครับผม แล้วก็จะเล่น ช่องสายที่2ช่องที่16นะครับเป็นรูปอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ นะครับจะไหลจากช่องที่3นะครับลูกนี้นะครับไหลช่องที่3สายที่10สายที่3ช่องที่14นะครับ สไลด์มาช่องที่15ช่องที่12สายที่ช่องที่2สายที่2นะครับช่องที่14ช่องที่16สายที่1ช่องที่14แล้วช่องที่16ครับเสียงจะเป็น แล้วก็ดันสาย นะครับแล้วก็จะเป็นการดีด นะครับลูกเขบ็ต2ชั้นนะครับผม ช่องที่10ขอโทษครับช่องที่19นะครับผมช่องที่19 18 16นะครับแล้วก็ช่องที่14แล้วก็สายที่3ช่องที่15กลับมาเล่นอีก นะครับจะมีเล่นสายที่1ช่องที่16ด้วย นะครับ ลูกสุดท้ายนะครับจะเล่นอย่างนี้ครับ ช่องที่14สายที่2 15สายที่3 14สายที่2แล้วก็14สายที่1แล้วมาจบที่ช่องที่16สายที่2นะครับเอาไปแกะเล่นโซโล่กันนะครับในคลิปนี้ผมจะ cover เพลงตั้งแต่ท่อน ร้องที่2นะครับผมท่อนร้องที่2หลังจาก intro ไปแล้วจนจบเพลงนะครับผมขอบคุณครับ